ชาวเน็ตฮือฮา อภิมหาเศรษฐีแชะภาพคู่ลิซ่าBLACKPINK หล่อและรวยมาก เป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกจริงๆ กับการปรากฏตัวของศิลปินสาว ลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าBLACKPINK เฉิดฉายออร่าในงาน Bulgari Eden The Garden of Wonders ในฐานะ Global Ambassador ซึ่งได้รับความในใจของผู้คนทั่วโลก และอีกหนึ่งซีนไฮไลท์ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆไม่น้อย คือภาพของหนุ่มคนหนึ่งที่ถ่ายรูปคู่กับลิซ่า ซึ่งทราบภายหลังว่าเขาคือซาชารี LU อภิมหาเศรษฐีหนุ่มวัย 31 ปีชาวฮ่องกง อื้อหือ ทั้งหล่อและรวยมากๆ เพราะเขาคือลูกค้าระดับ VVIP ของแบรนด์นาฬิกา ไฮเอนด์ระดับโลก เขาคือนักสะสมนาฬิกาที่แพงและหายากของโลก ไม่ว่าจะเป็นปาเต็กฟิลิป ริชาร์ดมิล ในรุ่น Limited Edition ล่าสุดเพิ่งชนะการประมูล The Tiffany Blue Patek Philippe Nautilus 5711 ที่ผลิตเนื่องในโอกาสครบรอบ 170 ปีมาในราคา 6.5 ล้านดอลลาร์เหรียญ หรือราว 225 ล้านบาท จากการประมูลในนิวยอร์ก